มหัศจรรย์หญ้าแฝกสู่งานฝีมือ หญ้าแฝกถือเป็นหญ้าที่มีประโยชน์ ช่วยป้องกันการชะล้างพังทลายของหน้าดิน ช่วยกักเก็บตะกอนดิน ลดความแรงของน้ำไหล และยังเป็นพืชที่มีระบบรากลึก มีใบยาวตั้งตรง ขึ้นเป็นกอหนาแน่น ที่สำคัญยังทนสภาพแล้งได้ดี ที่ศูนย์ศึกษาวิธีการฟื้นฟูที่ดินเสื่อมโทรมเขาชะงุ้ม อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตำบลเขาชะงุ้ม อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี ที่นี่ได้ปลูกแฝกหลายสายพันธุ์ เพื่อนำมาปรับปรุงพัฒนาที่ดินเสื่อมโทรม และหญ้าแฝกมีประโยชน์อีกมากมาย ใบหญ้าแฝกสามารถนำมาพัฒนาสร้างเป็นผลิตภัณฑ์ ของใช้ ของที่ระลึก ที่นางนิตยาตุ้ยเจิม อดีตข้าราชการครู ประธานกลุ่มหญ้าแฝก โครงการพระราชดำริเขาชะงุ้ม อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ได้รวมกลุ่มสมาชิกกว่า สามสิบ ราย สอนการทำหญ้าแฝกแก่ผู้ที่สนใจอยากเรียนรู้งานฝีมือ การใช้หญ้าแฝกมาสานเป็นกระเป๋า หมวก ตุ๊กตา และของใช้ของที่ระลึก โดยยังใช้เมล็ดพันธุ์ไม้ภายในโครงการมาสร้างสรรค์ชิ้นงานแฮนด์เมดทำเป็นพวงกุญแจในรูปแบบต่างๆได้อย่างสวยงามน่ารัก อาจารย์นิตยาตุ้ยเจิม ประธานกลุ่มหญ้าแฝกโครงการพระราชดำริเขาชะงุ้มกล่าวว่า ที่นี่เป็นโครงการพระราชดำริที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่เก้า พระองค์ได้มีพระราชดำริให้ปลูกแฝกหลายสายพันธุ์ หลังเกษียณอายุราชการได้มาตั้งกลุ่มหญ้าแฝก มีสมาชิกกว่า สามสิบ คน มีวิทยากรจากจังหวัดนครราชสีมา เข้ามาสอนวิธีการคัดเลือกหญ้าแฝก
นะคะแฝกที่เราทำเนี่ยก็คือแฝกพันธุ์สงขลาสาม นะคะพันธุ์สงขลาสามซึ่งใบเขาจะนุ่มไม่มีแบบไม่บาดมือค่ะเป็นแฝกลุ่มนะคะ เราก็เอามา เกี่ยวแก่ไปก็ไม่ดีก็เอาแค่พอประมาณนะคะเราก็เกี่ยวเกี่ยวเสร็จแล้วเราก็มาแยกออกเป็น สามสามสามใบ มาคัดเลือกใบอะค่ะเป็นห้าใบคือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะ ใบที่หนึ่งก็คือยอดสุดซึ่งอ่อนนะคะเป็นยอดแล้วก็สี่ สาม สอง หนึ่งนะคะ แล้วเราก็มาแยกแยกแยกนะคะแล้วก็เรามามัดรวมเป็นเปราะๆแบบนี้นะคะใบที่หนึ่งใบที่สองเราก็แยกเอาไว้นะคะเพราะว่าเวลาเราเอามาฟันเชือกแบบนี้เราจะเอามาสานเป็นใบๆแบบนี้ค่ะเอาใบมาสานนะคะเนี่ยอันนี้ใช้ใบไม่ต้องใช้ใช้เป็นเส้นนะคะเอาใช้ใบมานะคะส่วนเส้นยอดสุดเนี่ยเขาจะเหนียวมากแล้วก็จะสวยเราเอามาฟันเชือกเป็นไซส์ S นะคะ double S ซึ่งเล็กสุดนะคะขึ้นงานชิ้นงานจะละเอียดนะคะเนี่ยค่ะ นะ นะ อ่า อ่าหลังจากที่เราเอามามัดแล้วเราก็เอาไปต้มต้มเหมือนลวกผักอะค่ะพอต้มมันเขาจะเป็นสีเขียวเข้ม พอสีเขียวเข้มเสร็จเราก็ไปน็อกน้ำเย็นน็อกน้ำเย็นเสร็จแล้วก็เราเอาไปผึ่งตากแดดไว้ประมาณพอเขาแห้งลักษณะนี้ค่ะแล้วก็เก็บเอาไว้ใส่กล่องไว้อยู่ได้เป็นสิบสิบปีอะค่ะนะคะ อ่าเขาจะทนมากไม่ไม่เป็นอะไรนะคะ
แล้วไม่ขึ้นราเหรอ
ไม่ขึ้นราค่ะอันนี้ก็เจ็ดปีขึ้นแล้วนะคะเนี่ยก่อนโควิดระบาดอีกนะคะตรงนี้ค่ะ นะคะอ่าแล้วหลังจากนั้นมาปุ๊บเราเวลาเราจะมีชิ้นงานเรา อ่าก็มีวิทยากรมาสอนให้เราอ่ารู้จักคิดเขาเรียกอะไรสร้างจินตนาการของเราเองก็คือไปเก็บเม็ดลูก foxtail นะคะนะคะ foxtail เอามาทำเป็นนกฟลามิงโก้นะคะแล้วก็ ลูกหูกวางเอามาทำเป็นปลานะคะแล้วก็เนี่ยแมลงปอซึ่งเป็น gift shop แล้วก็ทำเป็นกระเป๋าทำเป็นหมวกที่ใส่เนี่ยค่ะนะคะอ่าหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วเนี่ย เรา จะขึ้นงานเราก็ต้องมากรีดเป็นเส้นๆนะคะใบนี้เราเอาไปแช่ก่อนนะคะถ้าเอามากรีดเลยไม่ได้เขาจะขาดเขาจะแตกเราต้องเอาไปไปแช่น้ำนะคะ
ให้มันเหนียวนุ่ม
ให้มันนุ่มค่ะแล้วเราก็เอามีเข็มกรีดเนี่ยค่ะแล้วนวดนวดเสร็จแล้วก็กรีดแล้วเราก็เอามาฟันเป็นเชือก อ่าฟันเป็นเชือกก็คือถ้าสมมติว่าเราใช้เส้นเยอะมันก็จะเป็นไซส์ใหญ่แต่ถ้าเราใช้เส้นเล็กๆมันก็จะเป็นไซส์เล็กนะคะอ่าซึ่งมีราคาแพงมากมันฟันยากนะคะอ่าพอฟันมาแล้วก็ขึ้นตามเป็นไซส์อย่างนี้ค่ะนะคะไซส์ S อ่าไซส์ M อ่าไซส์ L ไซส์ ไซส์ เอ็กซ์ แอล นะคะใหญ่นะคะตรงนี้ นะคะแล้วเราก็มาขึ้นเป็นงานอย่างเช่นเป็นกระเป๋าแบบนี้ค่ะเป็นกระเป๋านะคะเป็นกระเป๋าเป็นกระเป๋าสะพายก็ได้เป็นกระเป๋าหิ้วก็ได้แล้วแต่ออเดอร์ที่เขาสั่งมาที่ที่เขาต้องการนะคะเราก็จะทำตามออเดอร์นะคะ
สำหรับขั้นตอนทำเอาใบหญ้าแฝกแห้งไปแช่น้ำเพื่อให้มีความเหนียว จากนั้นจึงนำเข็มเล็กๆมากรีดที่ใบหญ้าแฝกเป็นเส้นเล็ก คว้านเป็นเชือกให้มีลักษณะเป็นเกลียวตามขนาดที่ต้องการนำใบแฝกที่กรีดแบ่งเป็นเส้นออกเป็นสองข้างข้างละเท่าๆกันม้วนเกลียวให้พันเข้าหากันความยาวตามไซส์ที่ต้องการเตรียมชิ้นงานตามจินตนาการได้อย่างสวยงามสินค้าจากหญ้าแฝกมีราคาตั้งแต่ ยี่สิบ บาทจนถึงหลักร้อยบาทซึ่งถือเป็นหญ้าที่มีความมหัศจรรย์ในการป้องกันการพังทลายของดินและยังสามารถนำมาต่อยอดสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรชาวบ้านและผู้ที่สนใจอยากนำหญ้าแฝกมาสร้างงานสร้างอาชีพได้อย่างยั่งยืนสำหรับผู้ที่สนใจอยากศึกษาเรียนรู้สามารถติดต่อได้ที่ศูนย์ศึกษาวิธีการฟื้นฟูที่ดินเสื่อมโทรมเขาชะงุ้มอันเนื่องมาจากพระราชดำริโทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ สาม สอง สอง สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม หรือเพจศูนย์ศึกษาวิธีการฟื้นฟูที่ดินเสื่อมโทรมเขาชะงุ้มอันเนื่องมาจากพระราชดำริค่ะ